สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ครับ ข่าวใหญ่วันนี้ก็คือเชลซีครับ เป็นหนึ่งในทีมที่สนใจคว้าตัวแฮร์รี่เคนนะครับ แล้วก็มาจากสื่อดังด้วย เพราะฉะนั้นฟังได้เลยเกี่ยวกับข่าวนี้ แล้วก็มีปรีวิวนัดล้างตาครับเชลซีเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูความพร้อมก่อนเกมกันได้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ ยาถ่าย 123 แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออก สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้ แล้วก็ยาธาตุจอมทองครับ แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อช่องทางเดียวกันเลยนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งสปอนเซอร์ของ Peter Boat นะครับ ฝากร้าน CBC CAMERA คลองหลวงคลอง 3 ด้วยนะครับ มีบริการรับซื้อขายเทิร์นกล้องมือ 2 สภาพดีมีบำรุงทำความสะอาดตัวกล้องตัวเลนส์ด้วยนะครับ ราคาไม่แพง บริการดีมีหลายสาขาทั่วประเทศฝากกดติดตามถูกใจ แล้วก็สนใจทักแชทตรงนี้ได้เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยบอกว่ามาจากช่อง Peter Boat ลด 5% นะครับเขาเป็นแฟนเชลซีเหมือนกับทางกระเบนเน็บด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อ 2 วันที่แล้วครับ ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับในช่อง Boat Earn Channel นะครับไปเปิดรีวิวนะครับเสื้อพร้อมลายเซ็นคริสเตียนพูลิซิชก็ไปชมกันได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นกันนะครับ มาดูข่าวกันดีกว่าครับ ตื่นเช้ามาแบบง่วงๆครับเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับครับเมื่อคืนครับช่วงนี้ผมนอนไม่หลับก็เมื่อคืนนะมันเป็นวันที่แบบถ้าผมทำงานโหลดจากวันปกติเยอะมากเนี่ยกลับมาผมจะเพลียครับแล้วพอเพลียผมต้องนอนก่อนหนึ่งตื่น พอผมนอนถึงตื่นปุ๊บอ้าวทีนี้ตอนดึกมันนอนไม่ค่อยหลับครับนี่คือสาเหตุหลักๆเลยนะครับซึ่ง ข่าวนี้พอผมตื่นเช้ามาต่อให้ง่วงแค่ไหนโอ้โหตาโตครับเชลซีเอาจริงล่าแฮร์รี่เคนนะครับ เป็นรายงานจาก2สื่อดังๆนะครับไปเริ่มจากต้นขั้วก่อนละกันก็คือ Sky Sport Sky Sport มาเจ้าแรกเลยครับบอกว่าแฮร์รี่เคนแจ้งต่อสโมสรแล้วว่าต้องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็ทีมที่สนใจมีแมนยูแมนซิตี้และเชลซีที่ได้เริ่มติดต่อกับบริษัท CK66 ซึ่งเป็นเอเย่นบริษัทตัวแทนของแฮร์รี่เคนแล้ว เคนในวัย 27 ปีครับยังต้องการเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปแล้วก็ตัวนักเตะต้องการทราบอนาคตชัดเจนก่อนจะเริ่มยูโร 2021 นะครับจะได้ไม่เสียสมาธิตอนทีมชาติแล้วก็นักเตะมีท่าทีชัดเจนมาสักพักแล้วนะครับว่าอยากย้ายออกไปเพื่อไล่ล่าความสำเร็จ เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าสเปอร์เคยพยายามรั้งแฮร์รี่เคนเอาไว้ตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้วครับหลังจากที่มูรินโญ่นะครับมาคุมต่อจากโปเชติโน่แล้วก็ตอนแรกสโมสรเชื่อว่าน้ำมูเนี่ยจะพาทีมประสบความสำเร็จได้ แล้วก็มีช่วงที่เคยขึ้นถึงจ่าฝูงด้วย แต่สุดท้ายก็เข้าสู่อีรอบเดิมครับ คือทีมฟอร์มตกพลาดทุกถ้วย แล้วก็น่าจะพลาดโควต้า UCL ด้วยทำให้นักเตะอยากย้ายทีม ซึ่งมูลค่าของเคนนะครับสกายบอกว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 120 ล้านปอนด์เพราะว่านักเตะเหลือสัญญาถึงปี 2024 นะครับ อันนี้คือเนื้อหาจากทาง Sky Sport ครับ ทีนี้ครับตัวพ่อของเราครับแมตต์ลอก็มาครับ ซึ่งแมตต์ลอเขาไม่ได้เขียนแค่เชลซีทีมเดียวอยู่แล้วนะครับ เขาเขียนทั่วลอนดอนนะครับ ซึ่งประสานงานกันครับ โดยแมตต์ลอกับเจสันเบิร์ด2นักข่าวดังของเทเลกราฟนะครับเขาให้รายละเอียดดังนี้ครับ แมตต์ลอก็บอกว่าเป็นความจริงครับที่แฮร์รี่เคนแจ้งต่อสเปอร์แล้วว่าจะย้ายซัมเมอร์นี้ แล้วก็ตรงกันเช่นกันนะว่าทีมที่ให้ความสนใจคือเชลซีแมนซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฮร์รี่เคนหวังว่าแดเนียลเลวีนะครับประธานสโมสรสเปอร์จะยินยอมให้ย้ายออกไปเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในช่วงพีคนะครับ ซึ่งตอนแรกนักเตะขอย้ายตั้งแต่ปีก่อน แต่สโมสรขอให้ช่วยเหลือต่อ แล้วก็นักเตะยินดีช่วยต่ออีกหนึ่งซีซั่นแต่พอซีซั่นนี้ทุกอย่างมันไร้หนทางอ่ะแล้วก็ไปปลดมูรินโญ่ด้วยทำให้แฮร์รี่เคนชัดเจนนะครับว่าจะย้ายให้ได้ซัมเมอร์นี้ แต่อย่างไรก็ตามครับแมตต์ลอบอกว่าสเปอร์จะรับฟังข้อเสนอขายออกไปที่ราคา 150 ล้านปอนด์เท่านั้น สกายให้ 120 แต่แมตต์ลอบอกว่า 150 ล้านปอนด์โดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับนักเตะแจ้งว่าขอย้าย แต่ยังไม่ได้ขึ้นบัญชีย้ายทีม ซึ่งการที่เหลือสัญญาอีกหลายปีทำให้สเปอร์มั่นใจว่าจะเจรจาเรียกค่าตัวได้อย่างเหมาะสม ที่ผ่านมาครับเขาบอกเลยครับอันนี้ข้อสำคัญต้องฟังนะครับ ข้อหนึ่งที่เชลซีสนใจจริง แต่เชลซีภาษีน้อยมาก แมตต์ลอบอกว่าแดเนียลเลวีจะเคี่ยวเป็นพิเศษกับเชลซีครับ จากตอนที่เคยดีลกันเรื่องของลูก้าโมดริชเมื่อปี 2011 จะมาเชลซีอยู่แล้วสุดท้ายสเปอร์ขวางเอาไว้นะครับทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองสโมสรมันแย่มาก แล้วเชลซีเองก็เคยไปตัดหน้าวิลเลียนมาก่อนสเปอร์ด้วยครับ คือตอนแรกวิลเลียนจะไปอยู่กับสเปอร์อยู่แล้ว แล้วเชลซีไปตัดหน้าครับทำให้ตัวเอเย่นของวิลเลียนต้องโอ้โหเปลี่ยนใจโทรหาวิลเลียนแล้ววิลเลียนตกลงเลือกย้ายมาอยู่กับเชลซีสองสโมสรนี้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดีต่อกันแล้วจริงๆถ้าเกิดย้อนกลับไปนะครับเสี่ยหมีเองก็ไม่ได้ชอบสเปอร์ เพราะว่าตอนก่อนจะมาเทคโอเวอร์เชลซีเคยอยาก take สเปอร์ก่อนแต่ว่าสเปอร์ไม่ขายด้วยนะครับตอนนั้นนะครับแมตต์ลอเลยบอกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ครับอาจจะทำให้แมนซิตี้ดูมีความได้เปรียบมากสุด เพราะว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็อยากได้กองหน้าคนใหม่ไปแทนกุนอาเกโรเคนเองก็น่าจะพร้อมไปซิตี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดย้ายไปน่าจะการันตีโอกาสคว้าแชมป์ได้ดีที่สุด ส่วนแมนยูและเชลซีครับตอนนี้เป้าหมายกองหน้ามีตรงกันคือเบอร์หนึ่งคือเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์แต่ดอร์ทมุนด์ยืนกรานนะครับว่าไม่ขาย อย่างไรก็ตามครับไม่ได้หมายความว่าแมนยูจะไม่สนใจแฮร์รี่เคนเพราะว่า มันปฏิเสธโอกาสกับกองหน้าระดับนี้ได้ยาก แล้วเคนก็ไม่ได้ปิดโอกาสกับแมนยูครับ คือถ้าไปแมนยูอาจจะไม่ได้การันตีแบบซิตี้แต่แมนยูจะกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวเหมือนกัน ส่วนสเปอร์ครับ แมตต์ลอบอกว่าจะโดนบังคับให้ขายนักเตะแน่ แต่ส่วนตัวแดเนียลเลวี่อยากขายไปอยู่ลีกต่างประเทศมากกว่า ซึ่งมีปารีสแซงต์แชร์กแมงครับที่ให้ความสนใจมานาน แล้วก็โค้ชเป็นโปเชติโน่ด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับเปแอสเชตอนนี้กำลังโฟกัสไปที่การต่อสัญญากับเอ็มบัปเป้อยู่ และถ้าจะเอาอาจจะต้องขายมาโรอิกาดีเพื่อหาเงินก้อนโตก่อนครับ นี่คือ ข่าวทั้งหมดเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนนะครับ ซึ่งผมแปลให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ก็ตามนั้นครับ สนใจไหมสนใจใช่ครับสนใจจริงๆนะครับ แล้วก็มาจากสื่อดังด้วย แต่เราภาษีดูเป็นรองแมนยูกับแมนซิตี้ถ้าเอาในเรื่องเงินน่ะผมว่าเชลซีภาษีดูดีสุดนะ ในเรื่องของเงินมูลค่าในการจะไปแย่งคว้าตัว แต่ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างสโมสรนะเราแย่สุดเลยนะครับ แล้วก็ในแง่ของใจแฮร์รี่เคนเนี่ยผมว่าไปแมนซิตี้กับแมนยูอ่ะมันไม่บาดหมางเท่ามาเชลซีที่เป็นคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เงินเราอาจจะเป็นต่อ แต่ในแง่ของโอกาสและความเป็นไปได้ซิตี้กับแมนยูดูมีความเป็นไปได้มากกว่า เพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปครับ เรื่องนี้ผมว่าอีกยาวครับ ผมว่าอย่างน้อยๆก็เดือนนึงอ่ะกว่าจะได้ข้อสรุปว่าสุดท้าย จะเป็นใครที่ได้ตัวแฮร์รี่เคนไป หรือ มันก็ไม่แน่ครับ ขอย้ายแต่ถ้าหาทีมซื้อไม่ไหว สเปอร์อาจจะต้องบังคับให้เขาอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งซีซั่นก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ถามว่าปีเตอร์โบ๊ทอยากได้แฮร์รี่เคนไหมโอ้โหในแง่ของฝีเท้า ระดับ world class แบบนี้เป็นใครก็อยากได้ครับ แต่ผมก็เห็นตรงกันกับแมตต์ลอครับว่า มันยากมาก มันยากมากจากเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีต่อกันเลยครับ ระหว่างเชลซีกับท็อตแนมฮอสเปอร์ถ้าอยากได้อยากได้อยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าโอกาสได้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ดูกันต่อไป ไอ้ที่เราน่าจะเป็นตัวเต็งจริงๆ น่าจะเป็นคนนี้มากกว่าครับ คือโรเมลู ลูกากูครับ มีรายงานจากนักข่าวสายเบลเยียมครับ ชื่อว่าซาชา ทาโวลิเอรีนะครับ คนนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าน่าเชื่อถือขนาดไหน เพราะว่าคนตามหมื่นนิดๆนะครับ แต่ว่าลองฟังดูก่อนละกัน เขาบอกแบบนี้ครับ เขาบอกว่า อันโตนิโอ คอนเต้นะครับอาจตัดสินใจออกจากอินเตอร์ในซัมเมอร์นี้เลยครับ ซึ่งเขาไม่ได้เขียนเหตุผลนะ แต่น่าจะเป็นเพราะว่าอินเตอร์ การเงินมีปัญหาอย่างหนักครับ กลุ่มทุนซูหนิงวิกฤตเรื่องการเงินอย่างหนัก หมุนเงินไม่ทันแม้จะเป็นแชมป์เซเรียอาแล้วก็สโมสรน่าจะถูกบีบบังคับให้ขายนักเตะตัวหลัก ซึ่งถ้าขายตัวหลักคอนเต้แกพร้อมไฟอยู่แล้วครับ ก็น่าจะอาจจะมีโอกาสย้ายออกจากอินเตอร์ได้เหมือนกัน แล้วเขาบอกว่าตอนนี้อนาคตของลูกากูเนี่ยกำลังเป็นเครื่องหมายคำถาม และถ้าเกิดอินเตอร์ต้องการเงินพยุงทีมเนี่ยอาจจะขายออกไปในราคา 80 ล้านยูโรก็ได้ นักเตะอาจจะย้ายกลับพรีเมียร์ลีกก็ได้ และสโมสรในดวงใจตอนเด็กของเขาอย่างเชลซี ก็ได้เริ่มมีการติดต่อกับเอเย่นของลูกากูแล้ว เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ลูกากูเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนเอเย่นแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้มิโนไรโอล่านะครับตอนนี้เขาปัดเชลซีเพื่อไปแมนยูอะตอนนั้นเป็นมิโนไรโอล่าซึ่งผมมองว่าถ้าให้วิเคราะห์นะจากกองหน้าที่มีข่าวนะครับทั้ง เอา big name เลยนะครับ big name แบบทุ่มแพงนะฮาแลนด์ลูกากูแฮร์รี่เคน3คนเนี้ยที่เรามีข่าวเนี่ยผมว่าลูกากูมีโอกาสได้มากสุดครับ ผมว่าฮาแลนด์ดอร์ทมุนด์เขาจะรั้งให้ได้แล้วก็ทาง แฮร์รี่เคนก็เหมือนที่บอกไปว่าซิตี้กับแมนยูภาษีดีกว่าผมว่าลูกากูเลยมีความเป็นไปได้มากกว่า3กองหน้าที่ว่ามาซึ่งถ้าเกิด80ล้านยูโรผมว่า สมน้ำสมเนื้อครับพอๆกับตอนที่อินเตอร์ไปซื้อมาจากแมนยูนะครับโอเคแหละคือผมก็ไม่ได้แบบชอบลูกากูเป็นเบอร์หนึ่งนะคือในใจผมอะผมอยากได้เคนกับฮาแลนด์มากสุดเลย แล้วก็ลูกากูรองลงมาแต่ถ้าเกิดได้มาผมไม่แอนตี้อยู่แล้วครับเพราะผมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ชอบโอเคแหละว่าเขาอยู่พรีเมียร์ลีกกับแมนยูอาจจะไม่ปังแต่ไปอยู่อินเตอร์เขาเติบโตขึ้นแล้วเขาเก่งขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปสบประมาทเขานะครับถ้ามาเราก็พร้อมเชียร์อยู่แล้วนะครับสำหรับโรเมลูลูกากูนะครับ ทีนี้ครับมาดูเรื่องของเลสเตอร์กับเชลซีกันบ้างดีกว่าเอาข่าวนี้ก่อนครับสกายสปอร์ตรายงานแล้วนะครับว่าจากกรณีที่ดานิเอลอามาตี้นะครับนักเตะของเลสเตอร์ไม่ให้เกียรติเชลซีครับดีใจด้วยการโยนธงที่ระลึกเชลซีเขวี้ยงทิ้งนะครับแล้วก็โดนทัวร์ลงครับกระแสดราม่าหนักหน่วงเลยครับล่าสุดสกายสปอร์ตบอกว่าเลสเตอร์ขอโทษเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสโมสรจะตักเตือนนักเตะเป็นการส่วนตัวให้ด้วยนะครับแล้วก็ทราบดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เหมาะสมแล้วก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์โดยตรงนอกจากนี้ครับทางเชลซี ก็ไม่ใช่พวกเจ้าคิดเจ้าแค้นครับตอบรับแล้วก็ยินดีน้อมรับคำขอโทษเช่นกันเพราะว่าทั้งสองสโมสรมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับเชลซีเคยไปซื้อมาทั้งเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็เบนชิเวลก็โอเคครับถ้าเขาขอโทษผมว่าดีนะครับคือเอาจริงๆผมว่าแฟนเชลซีไม่ได้มีความคิดไม่ดีกับเลสเตอร์อยู่แล้วอ่ะถูกไหมครับเพียงแต่เราโมโหที่นักเตะคนหนึ่งเขาทำแล้วมันทำให้ภาพลักษณ์ของสโมสรเขาเสียถูกไหมซึ่งถ้าเกิดเขาขอโทษแล้วเขาไปตักเตือนเป็นการส่วนตัวให้ผมว่าโอเคครับยินดีให้อภัยอยู่แล้วครับแล้วก็จริงๆวันนั้นวันนัดชิงชนะเลิศผมก็วิเคราะห์ไปแล้วว่าจริงๆวันนั้นเลสเตอร์เขาก็เล่นได้นิ่งแล้วก็มีวินัยมากนะเขายิงคมมากนะครับจากยูริตีเลอมันส์นะครับทีนี้ครับนัดชิงแพ้แล้วแพ้ไปเรามาเริ่มกันใหม่ครับค่ำคืนนี้ครับ ตี 2:15 นะครับเอาบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลก่อน ทูเคิลบอกว่าการที่แพ้นัดชิงมาเนี่ยโอเคแหละมันอาจจะเสียใจแต่มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปตั้งข้อสงสัยกับนักเตะนะครับเพราะว่าทีมชุดนี้ไต่จากอันดับ 10 ขึ้นมาอยู่ top 4 ผ่านเข้าชิง 2 ถ้วยมันถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วนักเตะชุดนี้แกร่งพอที่จะรับมือกับความกดดันแบบนี้ได้แต่แน่นอนมันก็ไม่ง่ายเพราะมีหลายทีมตามเรามาส่วนฟอร์มของเมสันเมาท์เราพยายามรักษาร่างกายของเขาให้สดนะครับก็มีพักตัวไปบ้างหลังจากที่เขาทุ่มหมดตัวเลยในเกมเจอกับเรอัลมาดริดเขามีปัญหาเรื่องฟอร์มนิดหน่อยในเกมเจอกับอาร์เซนอลหรือว่าเกมกับเลสเตอร์ก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่เอาจริงๆถ้าเกิดแคสเปอร์ชไมเคิลไม่โคตรเวอร์นะเมสันเมาท์น่าจะเป็นฮีโร่ยิงตีเสมอไปแล้วซึ่งผมไม่สงสัยในฟอร์มของเมสันเมาท์เลยเขายังเป็นนักเตะสำคัญของเรา ส่วนอนาคตของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ถ้าเขาอยากอยู่ต่อเราก็จะสนับสนุนเรื่องสัญญาฉบับใหม่อย่างเต็มที่ฝั่งแทมมี่เอบราแฮมที่ไม่มีชื่อในเกม FA ครับมันเป็นแค่เรื่องของการส่งชื่อนักเตะนั่นแหละผมตัดสินใจให้แวร์เนอร์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและเราก็มีไคฮาแวร์ตซ์กับชิรูอีกที่เล่นเป็นกองหน้าได้ดังนั้นผมเลยจำเป็นต้องตัดชื่อบางคนออกมันไม่เกี่ยวกับเหตุผลส่วนตัวนะครับ มาดูปรีวิวแล้วก็เกร็ดที่น่าสนใจครับค่ำคืนนี้ครับก็เหมือนที่บอกไปเตะตี 2:15 นะครับเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแล้วก็น่าจะมีแฟนบอลเข้ามาชมด้วย 10,000 คนนะครับฝั่งเจ้าถิ่นครับเชลซีของเรามาเตโอโควาซิชกับคริสเตนเซนน่าจะกลับมาได้หลังไม่มีชื่อในเกม FA ครับนะฮะส่วนเลสเตอร์จะไม่มีจอห์นนี่อีแวนส์ที่เจ็บระหว่างเกมนะครับคนนี้เป็นกองหลังตัวหลักเลยรวมถึงจะไม่มีเซงกิสอึนแดเจมส์จัสตินแล้วก็ฮาวิบาร์นส์ที่ยังบาดเจ็บอยู่ เกร็ดน่าสนใจครับ6นัดหลังสุดในลีกเชลซีชนะเลสเตอร์ไม่ได้เลยครับเสมอ4แพ้2ถ้าเชลซีแพ้เลสเตอร์อีกนะครับจะเป็นการแพ้แบบเย่าเยือนในลีกครั้งแรกตั้งแต่ปี 2001 เลยแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์29 นัดหลังสุดในลีก เชลซีชนะเลสเตอร์ได้ถึง 16 นะครับเสมอไป 11 แล้วก็แพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นถ้าเกิดนับ 29 นัดหลังสุดในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยดีกว่าครับ WhoScored จัดมาแบบนี้ครับเชลซี 3-4-2-1 นะครับตัวรุกเป็นฮาแวร์ตซ์พูลิซิชเมาท์แล้วก็กองกลางกองเต้จอร์จินโยวิงแบ็กชิเวลเดฟนะครับเซนเตอร์เจมส์ซิวารูดิเกอร์แล้วก็ประตูเมนดี้นะครับจะเอาเจมมาเล่นเป็นเซนเตอร์อีกนัดหนึ่งนะครับ ส่วนเลสเตอร์ครับก็เซตเดิมครับไม่ต่างจากเก่ามากนะครับแต่ว่าใช้ทิโมธีกัสตานเป็นเซนเตอร์เพราะว่าอีแวนเจ็บแล้วก็เอาไบรตันเล่นเป็นวิงแบ็กขวาที่เหลือก็คล้ายๆนะเจอกับเชลซีในนัดชิงครับเปลี่ยนจากอาโยเซ่เปเรสเป็นเจมส์แมดดิสัน ฝั่งตรีบูน่าให้มาแบบนี้ครับของเชลซีครับให้แวร์เนอร์ลงตัวจริงครับแล้วก็พูลิซิชกับฮาแวร์ตซ์ยืนเป็นกองกลางตัวรุกนะฮะ ในความเห็นส่วนตัวของปีเตอร์โบ๊ทนะครับผมรู้สึกว่า นัดนี้ผมว่าเลสเตอร์น่าจะต้องการเล่นแบบรัดกุมยิ่งกว่าเก่าอีกครับเพราะว่าถ้าเขาไม่แพ้นัดนี้เขาไม่เสียหายครับเพราะว่าอะไรเขาจะไม่โดนเชลซีแซงแล้วเขาต้องแค่ต้องพยายามชนะสเปอร์ใน King Power Stadium ให้ได้เขาก็จะการันตีโควต้า UCL ผมว่าแบบนี้คือเลสเตอร์เขาบอกว่า1แต้มเป็นอย่างน้อยเขาก็ยังโอเคแต่เชลซีของเรามองถึง3เพราะถ้าเกิด1แต้มโอกาสหลุดเราสูงครับ เราต้องไปแช่งเลสเตอร์กับลิเวอร์พูล2นัดสุดท้าย นะครับถ้าเราเสมอโอกาสหลุด top four เราสูงมากเลยดังนั้นผมว่าเลสเตอร์น่าจะรับลึก พอสมควรครับนัดนี้และผมว่าถ้าเจอกับทีมรับลึกเนี่ย บางทีตีโมไวเนอร์ที่ต้องใช้พื้นที่อาจจะไม่ work สำหรับเกมนี้ก็ได้คืออย่าง FA เราใช้เรื่องของความถูกโฉลกถูกไหมที่แวร์เนอร์มีส่วนกับประตูบ่อยแต่ว่านัดนี้มันเป็นเกมลีกแล้วผมว่าเลสเตอร์รับลึกครับผมมองว่านัดนี้ควรใช้ false nine ครับโดยส่วนตัวผมเชียร์ให้เป็นเซตนี้นะฮาแวร์ตซ์พูลิซิชแล้วก็เมสันเมาท์แต่วิงแบ็กวันนี้ผมมองว่า อาจจะเป็นเจมหรือเดฟก่อนก็ได้อยู่ที่ว่าใครจะเป็นเซนเตอร์ใครจะเป็นวิงแบ็กแต่ครึ่งหลังถ้าเกมมันไม่ดีขึ้นอ่ะโอดอยต้องลงครับเพราะเราต้องบุกและโอดอยเล่นเกมรุกได้ดีกว่าเจมดีกว่าเดฟเพราะฉะนั้นผมเลยมองแบบนี้ครับส่วนถ้าให้ฟันธงสกอร์ เว็บไซต์ Who Score ให้เสมอกัน1-1ครับแล้วก็ทาง Sky Sport โดยโจนสโนว์เขาบอกว่าเชลซีจะล้างแค้นได้ครับเขาให้เชลซีเอาชนะ2-0ในความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับผมว่าสภาพจิตใจจากการแพ้นัดชิง FA ครับผมว่าแม่งมีส่วนว่ะ คือถ้าให้วิเคราะห์แบบ เอาแบบเป็นกลางอ่ะ ผมว่าแม่งมีโอกาสออกเสมอนะเว้ยแล้วมีโอกาสออกเสมอแบบ no score ด้วยครับเพราะเชลซีมีปัญหาเชลซีจะเล่นเกมรับดีแต่เกมรุกหลายนัดชอบฝืดส่วนเลสเตอร์ถ้าเขาจะเน้นเกมรับแบบสุดๆอ่ะผมว่าเขาก็อุดเต็มที่ได้เหมือนกันโอกาสออกเสมอสูงแบบ 0-0 ก็มีนะครับ 1-1 ก็มีเพียงแต่ถ้าเป็นนัดสำคัญสำคัญแบบนี้ผมขอฟันธงในมุมที่เราก็เป็นแฟนเชลซีด้วยคือเราเชียร์เชลซีเราต้องอยากให้เชลซีชนะอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าให้ฟันธงแบบอ่ะเราเป็นแฟนเชลซีขอสู้สุดหัวใจสู้สุดกำลังผมว่าอาจจะเฉือนได้ครับ ขอเชื่อว่านักเตะจะล้างแค้นได้แล้วกันล้างตาได้แล้วกัน 1-0 2-1 แต่ถ้าเกิดให้วิเคราะห์แบบเป็นกลางตัดเรื่องความเป็นแฟนบอลออกไปผมว่ามีโอกาสเจ้าสูงเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเชลซีไม่ชนะหรือถึงขั้นแพ้ขึ้นมา โอกาสหลุด top four สูงมากครับแล้วเมื่อวานนี้ผมเพิ่งเขียนเรื่องหนึ่งลงไปในเพจปีเตอร์โบ๊ทนะครับว่าถ้ามันหลุด top four มาจะเป็นยังไงคือตอนนี้เรามี4เคส ที่มีความเป็นไปได้นะครับไล่จากดีสุดไปแย่สุดดีสุดคือเป็นแชมป์ UCL จบ top four ได้ รองลงมาหลุด top four แต่เป็นแชมป์ UCL รองลงมาไม่ได้แชมป์ UCL แต่จบ top four และแย่สุดคือ top four ก็ไม่ติด UCL ก็ไม่ได้วืด2ถ้วยถ้าเป็นอย่างสุดท้ายแน่นอนครับว่าเจ็บแต่สิ่งที่ผมอยากสื่อคืออะไรที่ผมอยากสื่อคือ อย่าลืมครับ ปี 2015-16 เราจบอันดับ 10 มาแล้ว เรายังผ่านมาได้เลย และปีต่อมาเราเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในยุคคอนเต้ปี 17-18 ยุคคอนเต้ เราเป็นแชมป์ FA แต่ว่าเราหลุด top 4แต่ปีต่อมาเราก็สู้ครับกลับมาติด top 4ได้แล้วได้แชมป์ยูโรป้าด้วยเพราะฉะนั้นต่อให้ มันเกิดเคสร้ายแรงสุดคือ วืด top 4ไม่ได้สักแชมป์เราก็เชียร์ต่อครับนี่คือทีมที่เรารักแล้วก็เชียร์มาเสมอครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือทุกอย่างมันยังไม่จบ เกมยังไม่ over เรายังพอมีโอกาสที่จะสู้เพื่อ save ซีซั่นนี้ได้เพื่อมีโอกาสเป็นอันดับ 1 2 3 ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเชียร์กันต่อครับไม่ว่าจะออกมาข้อไหนข้อ 1 2 3 4 เรารักเราก็เชียร์เชลซีอย่างสุดความสามารถและคนนี้ครับเขาพร้อมเชียร์เหมือนกันครับโรมันอับราโมวิชขนาดเชลซีทีมหญิงแพ้นัดชิง UCL 4-0 ครับเสี่ยหมีก็ยังเข้าไปหานักเตะนะครับปรบมือให้กับความทุ่มเทให้กับความพยายามของทีมฟุตบอลหญิงที่ตั้งใจแบบเต็มที่แล้วเหมือนกันนะครับก่อนจากไปครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของปีเตอร์โบ๊ทอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากร้าน CBC Camera ด้วยนะครับรับซื้อขาย turn กล้องมือ2แล้วก็บำรุงทำความสะอาดด้วยนะครับนะแล้วก็ราคาไม่แรงครับบริการดีมีหลายสาขานะครับสนใจกดที่ Facebook นี้ได้เลยครับมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทลด 5% แล้วก็ ยาถ่าย 123 ครับนี่ครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกรวมไปถึงยาธาตุจอมทองนะครับไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของปีเตอร์โบ๊ทกันได้นะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนเจอกันไลฟ์หลังจบเกมคืนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย